ตั้งแต่มาเรียนวันแรกอะค่ะ ก็กังวลเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ถนัดทางด้านนี้เลย เราไม่เคยทำแต่ว่าก็เคยเรียนศิลปะมาบ้างพอเอาจริงๆแล้วมันก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันต้องลงไปบนผิวคน จริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากเรียนแบบเต็มๆเลยนะพี่ญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบบอกว่าทำได้คือไอ้เราไม่มั่นใจหรอกเพราะมันลงไปที่หน้าคนแต่ถามว่าที่อยากเรียนเนี่ยเพราะว่าอยากลองด้วยแหละถ้าเราตั้งใจทำก็อยากลองเหมือนกันว่าแบบไอ้สิ่งที่เขามองว่าเราทำน่ะมันจะทำได้จริงไหมแล้วมันก็กลายมาเป็นว่าเรามาลองมาลงเรียนดูก็สนุกดีอะ <laughs> ก็สนุกดีค่ะ ถ้าชอบและตั้งใจจริงๆเรียนได้แหละเพราะว่าอาจารย์เขาก็ดูแลทุกคนแบบทั่วถึงมากคือทุกคนอาจารย์คือวนดูทุกคนเลยก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนสักคิ้วนะคะที่ Taetae Makeup นะคะมาเลยค่ะที่นี่อาจารย์ใส่ใจทุกคนดูแลทุกคนถ้าอันไหนไม่ได้เขาก็จะให้ข้อมูลดีมากนะคะกลับไปถ้าใครจะไปทำอาชีพนี้ก็เปิดร้านได้เลยอ่ะเพราะว่าเขาให้รายละเอียดทุกอย่างหมดเลยแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คือกลับมาสอบถามเขาได้หรือว่าเข้ามาแวะเวียนมาดูวิธีการทำงานของเขาก็ได้เหมือนกัน